คลิปนี้ก็จะมาสาธิตการเข้าลิ่มขวานนะครับ แบบ สวยงามนะครับ เป็นลิ่มผ่าตรงแล้วก็ลิ่ม ผ่าทะแยง นะครับ ทั้งสองข้าง ความลึกที่เราผ่าลงไปนะครับ ก็ประมาณ เจ็ดสิบ นะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ ความกว้างของหัวขวาน นะครับ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่อันนี้จะดูจะลึกหน่อยนะครับ เพราะว่าเราต้องให้ ไม้นะครับโผล่ออกมาประมาณครึ่งนิ้ว นะครับ ก็ประมาณนี้ นะครับ แล้วก็เคาะๆลงไปนะครับ ให้มันแน่น ก่อนที่เราจะใส่ลิ่มนะครับต้องเคาะก่อน เราก็ใส่ลิ่มผ่าตรงลงไปก่อนนะครับ ใส่ลิ่มผ่าตรงลงไปก่อน นะครับ ยังไม่ใส่แน่นนะครับ ยังไม่ใส่แน่น เคาะๆลงไปเบาๆนิดๆนะครับ แล้วเราก็จะใส่ลิ่มด้านข้าง นะครับ ทั้งสองฝั่ง เป็นแบบเฉียงนะครับ เป็นแบบทะแยงมุม ครับ ก็ค่อยๆเคาะลงไปนะครับ ทั้งด้านบนและ ด้านล่างนะครับ อันบนและอันล่าง สองอันนะครับ ซ้ายขวา ย้ำว่าเป็นเป็นลิ่มเฉียงนะครับ อันนี้เป็นลิ่มเฉียงทะแยงมุม นะครับ แล้วก็กลับมาใส่อีกด้านหนึ่งนะครับ ค่อยๆเคาะลงไปให้เสมอเท่าๆกันนะครับ แล้วก็พอได้ที่แล้วเราก็ตอกไปเรื่อยๆ อพอมันติดนะครับ พอมันติดขอบนะครับ เราก็ใช้สิ่ว นะครับ แซะตรงที่ ติดออกนะครับ แซะตรงที่ติดออกแล้วก็เคาะลงไปอีกนะครับ เคาะลงไปให้ให้สุด ให้เต็มที่นะครับ เท่าที่จะ เข้าไปได้นะครับ ติดแล้วก็แซะอีก นะครับ แซะตรงตรงที่มันติดกันระหว่าง ตัวลิ่มกับตัว ด้ามขวานนะครับ ตรงที่เราผ่าไว้ นะครับ คลิปอาจจะสั้นไปนิดนึงนะครับ เพราะว่าเป็นคลิปแค่สามนาที นะครับ ก็อาจจะชมไม่เสร็จ นะครับ ก็ ถ้าเสร็จแล้วนะครับ ช่างก็จะนำมารีวิวให้ชมใหม่นะครับ